สวัสดีค่ะ พี่มินเองค่ะจากช่อง min story ค่ะ เย่ๆสวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้ว วันนี้นะพี่มินจะมารีวิว คือถ้าคนเลี้ยงแฮมเนี่ยจะรู้ใช่ไหมคะว่า สิ้นเดือนที่ไรเนี่ยต้องซื้อนู่นซื้อนี่อาหารหมด โอเค ขอเป็นแบบเปิดประเด็นเลย นี่คือถ้วยอาหารนะคะ นี่คือกระเหมือนกระปุกเนาะเวลาที่มินเก็บอาหารให้เด็กๆนะ อาหารก็หมด โอ้ชีอาหารหมดต้องซื้อใช่ไหมทรายทรายห้องน้ำก็หมดนะคะ หมดพอดีเลยนะสิ้นเดือนนู่นนี่นั่นหมดหมดหมดอะไรมาเปิดถุงนะคะ วันนี้จะมาเปิดถุงกับการไปซื้อช็อปมานะคะ ให้เด็กๆของพี่มินนะคือ คนเลี้ยงแฮมจะรู้ว่าต้องช้อปปิ้งทุกเดือนอยู่แล้วใช่ไหมวันนี้เราจะมาเปิดถุงกันโอเคค่ะพี่มินนำเปิดถุงแล้วนะ ก็ถ้าเห็นเขียวๆเลยอย่างแรกเลยคือนี่เลยหญ้าเทียมค่ะอ่ะน้องๆบางคนสงสัยว่าทำไมพี่มินถึงซื้อหญ้าเทียมนะ พี่มินจะใช้อันเนี้ยรองกรงอีกทีนะคะ เพื่อไม่ให้น้องๆเขาเนี่ยคล้ายๆกับว่ามันจะมีกรงใช่ไหมคะ แล้วก็รองอีกทีนึงกันน้องๆเขาเจ็บเท้าเนาะ ก็ซื้ออันนี้ม้วนนี้ซื้อมาในราคาแปดสิบบาทนะคะจะจะตุจักเอาไว้เดี๋ยวพี่มินมารีวิวให้ดูดีกว่าเนาะว่าเราใช้กันยังไงโอเคนะคะ ชิ้นต่อไปค่ะ ชิ้นต่อไปเป็นอ่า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 เป็นนี่ดีกว่า ชั้นสองค่ะ อันนี้เป็นชั้นสองนะ ซื้อมาให้น้องตาแป๋วนะคะ เพราะว่ากรงน้องตาแป๋วเขาจะไม่มีชั้นสองใช่ไหมพี่มินก็ซื้อมาตอนนั้นเขาตอนนี้เขาลดราคาอยู่ก็ชุดนี้ซื้อมาสามสิบบาทนะคะ จากประมาณสี่สิบมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ก็เลยได้ชั้นสองให้น้องตาแป๋วมา โอเค ชิ้นต่อไปนะคะ ก็เป็นนิ่งที่ตั้งค่ะ ที่ตั้งจักรนะ ที่ตั้งจักรของแฮมนะคะ ซื้อมาเพราะว่ามีจักรจากพี่มินมีประมาณสามอันได้ ก็เลยที่ตั้งจักรมันมีแค่สองก็เลยซื้อเพิ่มอีกหนึ่งอันนะคะ ตอนนี้มันลดราคาอยู่พี่มินซื้อมายี่สิบบาทนะคะ ชิ้นต่อไป โอเค อันนี้อยู่ในถุง เปิดดูกัน อันนี้ก็กะว่าซื้อมาเปลี่ยนนะ เป็นอุโมงค์ให้เด็กๆเขานะ ก็เดี๋ยวมาแกะดูพร้อมกันเลย ติ้ง อ่างค่ะ อันใหญ่มากเลยนะ พี่มินซื้อมาสี่สิบบาท นี่ยังไม่รู้ว่าจะมาให้ตัวไหนนะ คือซื้อมาทดลองก่อนหนึ่งอัน แล้วถ้ามันใช้ดีเด็กๆเขาอยู่แล้วมันใหญ่ พี่มินก็จะรอจะซื้อมาเพิ่มให้กับเด็กๆนะคะ ก็มีสมาชิกห้าตัวก็ต้องมีครบห้าอันเนาะ นี่ซื้อมาสี่สิบบาทเอง อันใหญ่มากแล้วมันก็เย็นนะคะ แบบเหมือนคล้ายๆกับบ้านเย็นแฮมสเตอร์เนาะ นี่เลยเป็นเขาคล้ายๆกับเป็นโอ่งเนาะ นี่ด้านหลังเขาจะปิดสนิทจะเป็นอุโมงค์ เอาไว้เดี๋ยวพี่มินพาเด็กๆมารีวิวให้ดูนะคะ ต่อไปค่ะถุงสุดท้าย นี่เลยถุงสุดท้าย ที่พี่มินบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปเลยก็คืออาหารหมดทรายหมดนู่นนี่นั่นหมดสำหรับคนเลี้ยงแฮมนะคะ นี่คือสิ่งสำคัญที่ต้องซื้อนะคะก็คืออาหารแฮมสเตอร์ค่ะ อันนี้พี่มินแนะนำเนาะว่าเป็นอาหารยี่ห้อนี้ซื้อมาผสมๆกันหลายๆยี่ห้อนะ ก็เดี๋ยวว่าพี่มินมาเปิดถุงรีวิวนะคะ ว่าในห่อนี้เขามีธัญพืชอะไรบ้าง แล้วเหมาะกับแฮมสเตอร์ดีไหมนะพี่มินว่าเหมาะนะ มันมีอะไรหลายๆอย่าง แต่เรานอกนั้นเราก็ซื้อมาเสริมเอานะคะ กับยี่ห้อนี้เนาะ แต่ถ้าเป็นยี่ห้อหลักที่บ้านใช้ก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะ ชิ้นต่อไปนะคะเป็นนี่เลยทรายบัดดี้ค่ะ ทรายสำหรับของแฮมสเตอร์โดยเฉพาะนะ ก็เอาไว้ลองนะคะ นี่ทรายบัดดี้ ชิ้นต่อไปสุดท้ายนะคะก็คือนี่เลยที่พี่มินเคยบอกไปคลิปที่แล้วว่าน้องไข่หวานเป็นพันธุ์ขนยาว พันธุ์ขนยาวต้องดูแลขนเยอะใช่ไหมพี่มินก็เลยได้หวีมานะคะหวีสำหรับ น้องแฮมไว้พี่มินมารีวิวให้ดูนะกับน้องไข่หวานนะคะ อันนี้ซื้อมาหกสิบบาทนะ น่ารักมากเลยชอบ เดี๋ยวไว้มารีวิวให้ดูนะคะ โอเคค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะ เปิดถุงนะคะสำหรับคนเลี้ยงแฮมนะที่ต้องทุกสิ้นเดือนเนี่ยเราต้องซื้ออะไรบ้าง หรือต้องซื้ออะไรเพิ่มให้เด็กๆของเรานะคะ เปิดถุงเสร็จเรียบร้อยแล้วน้องๆคนไหนมีคำถามนะคะ หรือมีคอมเมนต์อยากคุยพี่มินพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะ ว่าหนูเลี้ยงแฮมหนูต้องเตรียมอะไรบ้าง หนูต้องซื้อนู่นซื้อนี่อาหารแนะนำอะไร ไว้พี่มินจะมารีวิวให้ดูนะคะ โอเคค่ะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกด Subscribe ช่อง min story ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย